สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ต้นไม้ ไกว เอ็นโอน ลิง หลวงเทเฮงเอยลงเฮงเอยโคนเลนเอยเพนเอ้ยผ้าโผนเอยพวกวัดละเอยพลัดเฮงเอยเข้าบ้านเฮงเอยล้านเฮงเอยต่อล้านเอยสารเอ้ยเซโดน ต้นไม้ ไกว เอ็นโอน ลิง ข้างโจร โผนเอ้ยหกหัน พวกผี ที่ ปั้นลูก ติด จะมูก ลูกเอ้ยตาพัน ขิกขิกละ เอ้ย
2 3
และว้าว ใหม่ล่าสุด ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ